สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา present portfolio กันนะคะ ก็หน้าแรกนะคะก็จะเลือกเป็นโทนสีแดง สีเทา สีดำนะคะ ก็เพราะว่าเป็นสีตราประจำมหาวิทยาลัยอะค่ะ แล้วก็เป้จะเขียนสาขาคณะ แล้วก็ตัวอย่างที่ดีมีมากกว่าคำสอนก็เพราะว่าเราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะเป็นครู ครูก็คือมีหน้าที่ในการสอนอะไรแบบนี้เลยเขียนไว้ค่ะ ค่ะสำหรับหน้าถัดไปนะคะก็คือหน้าประวัติส่วนตัวค่ะ ที่เป้เลือกเขียนมีข้อมูลการติดต่อ ข้อมูลครอบครัว ข้อมูลตนเอง แล้วก็คติประจำใจค่ะข้อมูลการติดต่อเนี่ยเป้จะเลือกช่องทางที่ปัจจุบันที่สุดเพื่อที่จะให้เขาได้ติดต่อแล้วก็เห็นข้อมูล แล้วก็คติประจำใจเป้จะเขียนเอาไว้เพื่อว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับหน้าถัดไปนะคะคือหน้า education หรือว่าการศึกษานะคะ ที่เป้เลือกเป็นการเรียงลงมานะคะ ก็เพราะว่าเราเริ่มมาจากตอนเด็กมาตอนมัธยมต้นและมัธยมปลายแล้วเลือกเรียนที่จะไล่มาเป้ได้เขียนระดับการศึกษาปีการศึกษาโรงเรียนแล้วก็ผลการเฉลี่ยที่แบบนี้ก็เพราะว่าเนี่ยผลการเรียนก็เพราะว่าเพื่อที่จะให้กรรมการดูว่ามันมากน้อยแค่ไหนเราจบมาจากที่ไหนเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เขาจะได้สอบถามและไม่ต้องสอบถามค่ะ ค่ะสำหรับหน้าถัดไปนะคะก็คือหน้าแรงบันดาลใจทำไมถึงอยากเป็นครูก็เพราะว่าตอนม.ต้นเนี่ยเป้ได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูหลายๆท่าน แล้วก็ครูบางคนเนี่ยยื่นมือที่จะให้พาเป้เนี่ยไปแข่งขัน แต่เนื่องในบางวิชาเป้เลยไม่อาจจะไม่ถนัดก็เลยไม่ได้ไปแข่งขันค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุ แล้วก็ที่เขียนไปก็เพราะว่าในระเบียบการเนี่ยเขาต้องการเขียนแรงบันดาลใจนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับหน้าถัดไปนะคะคือหน้าความดีของฉัน เป้เนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพี่ค่ายชมรมจิตอาสา จากตอนแรกเป็นแค่น้องค่ายจนกลายเป็นพี่ค่ายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นการมอบโอกาสให้กับน้องๆ ได้เห็นน้องๆมีความสุขอะไรแบบนี้เป้ก็ภูมิใจดีใจค่ะ แล้วก็ความดีของเป้เนี่ยก็คือแบบไปจิตอาสานี่แหละค่ะ แล้วก็มีต้องเขียนในระเบียบการด้วย มันทำให้เป้ชอบอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับหน้า activity หรือหน้ากิจกรรมนะคะ ก็กิจกรรมเป้จะแยกไว้เลยค่ะ เป็นกิจกรรมภายในโรงเรียน กิจกรรมจิตอาสาแบบนี้ค่ะ ที่เป้เอาเกี่ยวกับจิตอาที่ว่าเกี่ยวข้องกับในโรงเรียนจริงๆ ก็เข้ามาก็จะเป็นยุวกาชาดเป้เนี่ยเป็นอยู่ในชมรมยุวกาชาดค่ะ ก็เลยได้มาทำกิจกรรมการประดับเข็มตรงนี้ และก็เป็นตัวแทนสำหรับการทำพานไหว้ครูประจำปี 2563 ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับหน้ากิจกรรมนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะเป็นกิจกรรมจิตอาสา 2 ภาคแรกก็จะเป็น กี่ยวกับการเป็นน้องค่ายของจิตอาสาชมรมจิตอาสาศาสนานำสุขอำเภอเมืองค่ะ ที่เป้ไปเนี่ยไปโรงเรียนบ้านห้วยไทรค่ะ มีกิจกรรมการทาสีอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนกิจกรรมด้านล่างเป็นการเป็นพี่ค่ายค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่งจัดตั้งชมรมแล้วก็ไปกวาดลานวัดไปล้างห้องน้ำ ที่ โรงเรียนบ้านไทรทองค่ะอำเภอนายงจังหวัดตรังซึ่งเป้เนี่ยเป็นพี่ค่ายของอำเภอนายงค่ะ ก็เลยได้อยู่ในจุดๆนี้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับหน้าต่อไปคือหน้าเกียรติบัตรเป้จะแยกเป็น2แบบเหมือนกันค่ะเป็นด้านวิชาการกับด้านจิตอาสา ซึ่งเป้ก็ได้ไปหาเกี่ยวกับเกียรติบัตรออนไลน์มาเยอะมาก แล้วก็เลยมาใส่ค่ะ ส่วนหน้าถัดไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านจิตอาสาที่เป้ไปแนะแนว ไป ทำจิตอาสา เป็นประธานโครงการครอบครัวพอเพียงอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งของครอบครัวพอเพียงเนี่ยก็คือยังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเยอะมากมาย เพราะว่ามันออนไลน์ค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้กิจกรรม ก็หน้าถัดไปเป็นคำนิยมเพื่อที่จะรับรองว่าเนี่ยอยู่ในจิตอาสาจริงๆนะอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนถัดไปก็เป็นปกหลังค่ะ ก็จะเขียนว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร ก็ขอบคุณค่ะ